เสียบาสิ ไอ ไป กูขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชนะอะไรที่อยู่ไม่ดีในตัวลูกหลานกูนะนั่นแหละมีอย่างเดียวมีอย่างเดียว ต้องมาขึ้นทูบตาที่ตำหนักแค่นั้นแหละ อ้าวพูดตามข้าพ ชื่ออะไรพูดไปเร็ว
ข้าพเจ้านางนภาไข่นาคหรือนางนภาไข่นาคเผาทอง
อายุเท่าไหร่
อายุ58 ปี เกิดวันอาทิตย์แม่ตั้งให้เกิดวันที่11 เดือนมีนา
ปีนักษัตริย์อะไรปีนักษัตริย์
ปีม้า
พูดตามนะ
พระเจ้า
จะน้อมรับ
พร้อมแล้ว
พ่อปู่ขุนหาร
พ่อปู่ขุนหาร
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ประจำ
ประจำ
ดวงใจข้าพเจ้า
ดวงใจข้าพเจ้า
ฟังนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปงานประจำปีทุก
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
งานประจำปี ทุกปี มึงต้องมาให้ได้ไม่มาของจะกลับไปเหมือนเดิมเพราะของแรงมากรู้ไหม จำของที่อยู่ในตัวมึงจงออกไปนะเดี๋ยวนี้บัดนี้เทินขอเชิญเหล่าเทพเทวาทั้งตำหนักไปที่นู่นเลยนะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอเมริกาเหรอที่ไหนน่ะ สุชวายามายาจะ ไปกูไปแล้วเด้อ ตอนนี้ตาไปนะครับ ตาไปถึงนู่นนะครับรู้สึกว่าอยู่อเมริกานะครับ ไม่ออกมึงต้องทรมานอย่างนี้นะเอาไปออกไม่ออก หน้าดำตัวดำเลยนะครับ
ไม่ได้
ออกไหม
เอาไม่ได้
ทำไมออกไม่ได้ฮะทำไมออกไม่ได้
มันสั่งมามันสั่งมา
อ้าวถ้าอย่างนั้นนะพูดตามให้ได้นะเจ้าล่างพูดตามให้ได้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไอสัตว์อ้าวมึง ไปออกไปออกไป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  ขออัญเชิญพระพุทธชินราชนะจังหวัดพิษณุโลกนะนั่นแหละช่วยจับแม่ให้ด้วยนะขออัญเชิญพระพุทธชินราชนะจังหวัดพิษณุโลกนะร่วมเสริมบารมีให้พ่อปู่ขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชนะและให้สิ่งไม่ดีที่ทำมาในตัวมึงนะจงกลับไปสู่อาจารย์ มึงจำหน้ากูไว้อาจารย์ ฮะทำของใส่ลูกศิษย์กู มึงจำไว้กูเนี่ยต่อย ปล่อยไปปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆสู้ไปเดี๋ยวออกเองใจเย็น มายามายามารีมายามายามารีมายามายามารีมากเตชมายามากเตชมาสีโลเมเทเทวานังพระลำเบืองเกเตชมาวุฒมือซ้ายแต่ไล่อยู่ด้วยเอาเตชมาเชิญปู่ได้วุฒิเตชมายามายาสวดบทท้าวเวสเสียวุฒิสวดเลยเตชมาพูดเสียงดังเลยวุฒิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เสียงดัง เสียงดัง
สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธกาโมหิพุทธกาโมพุทธนาอสุโลเกกายะวะเทนะพุทธัสสะ มุสสะโสนะโมสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโสนะโมพุทธายะ โสสมะอาสุตาเสภวานะ
เดินตามมาวุฒิ
ช่วยด้วย
ไป จบ ไม่มีทางอยู่ไม่มีที่ไป มาอยู่ที่ตำหนักขุนศรีชาญชัยนาคราชมาอยู่กับเราแล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยงไว้ แต่เราจะไม่เลี้ยงตลอดไปนะถ้าเดี๋ยวสุดท้ายเราส่งกลับไปให้อาจารย์คนที่ทำมาได้มึงต้องกลับไปอยู่แค่นั้นแล้วกลับไปอยู่แค่นั้นแล้วก็ขอโทษขอโพยไกลไปกับอาจารย์แล้วก็ไม่มีเวรไม่มีกรรมต่อกันแค่นั้นแหละร่างกูไม่ยอมนะแค่นั้นแหละ เฮ้อ จบเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ของที่อยู่กับพี่มาอยู่กับผมเรียบร้อยแล้ว ผมเลี้ยงเอาไว้ ผมเลี้ยงเอาไว้ แต่ผมเลี้ยงเอาไว้เพราะว่าเขาไม่ ผมยอมเลี้ยงสิ่งต่อไปที่ตาเขาจะขอคุณนะครับ ขอแบบไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะ โอเคเดี๋ยวก่อน ไม่มีปีไม่มีคุยเลยอยู่ที่ไหนเนี่ย
Norway ไงคะอาจารย์ที่อาจารย์โทรมาที่ปู่โทรมาวันนั้นน่ะอยู่ Norway ค่ะ
อ๋อ นี่อยู่ Norway นะครับถอนของข้ามทวีปนะครับอ่ะตอนแรกที่ว่าได้ยินเสียงปู่เจอหน้าปู่รู้สึกยังไง
ไม่รู้เลย กลัวมากข้างในมันกลัวมากก็คือ พออาจารย์ออนแค่นั้นก็สั่นแล้วอะสั่นคือแบบกลัวกลัวมาก
แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงครับ
กลัวมาก ตอนนี้ปกติแล้วค่ะเลิกดีแล้วค่ะ
โอเค
ไม่ ดีแล้วค่ะ
ก็เอางี้นะครับมาสุดท้ายพูดตามผมนะครับอ้าว ทั้งสามคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ พนมมือแล้วพูดตามนะข้าพเจ้า ให้เห็นหน้าข้าพเจ้าชื่ออะไรพูดไป
ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าตะพรคายนางรุณภาคายนาค
ไม่เป็นไรอย่างนี้ พูดนะครับ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย
ขอคุณพระศรีรัตนตรัย
ฝากปกปักรักษา
ปกปักรักษา
ลูกสาวข้าพเจ้าอ่ะคนหัวทองอ่ะพูดไปชื่ออะไร ให้แม่พูด
ลูกสาวข้าพเจ้านางสัสิธรคล้ายนาค
แล้วปกปักรักษาคนอีกคนนึงข้างๆอ่ะแขนซ้ายอ่ะแม่
ปกปักรักษาน้องสาวของข้าพเจ้านางสัตพรคล้ายนาค
และ มึงเป็นอะไรแล้วมึงมีอีกหรือไงเสชบเดียมายามายามารีมากติชบเดีย เอาเดี๋ยวทีละคนแล้วให้ลูกสาวเนี่ย พูดไปว่าคุณขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยพูดไปอ้าว
ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัย
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
อาจารย์ต่อ
อาจารย์ต่อ
และพ่อปู่ขุนศรี
และพ่อปู่ขุนศรี
และพ่อปู่ขุนหาร
และพ่อปู่ขุนหาร
แล้วก็พี่คนซ้ายมือพูดไปข้าพเจ้าชื่ออะไรพูดไป
ข้าพเจ้านางสัตพรคล้ายนาคเกิดวันที่3 พฤษภาคม 2514 ปีกุนวันจันทร์
ขอคุณพระศรีรัตนตรัย
ขอคุณพระศรีรัตนตรัย
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
คุณแม่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
พระเจ้านางรุ่งนภาคายนาค
ไม่ใช่ ให้คนอีกคนพูดบอกชื่ออะไรให้พูดไปอ่ะ
ปกปักรักษาพี่สาวข้าพเจ้านางรุ่งนภาคล้ายนาค
ขอคุณพระศรีรัตนตรัย
ขอคุณพระศรีรัตนตรัย
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
พ่อปู่ขุนหารพ่อปู่ขุนศรี
พ่อปู่ขุนหารพ่อปู่ขุนศรี
และปกปักรักษา
และปกปักรักษา
ของดำที่อยู่ในตัวข้าพเจ้า
ของดำที่อยู่ในตัวข้าพเจ้า
ที่เพิ่งเอาออกไปเมื่อกี้นี้
ที่เพิ่งเอาออกไปเมื่อกี้นี้
พูดเลยดิไปอยู่ภพภูมิที่สวยงาม
ไปอยู่ภพภูมิที่สวยงาม
ขอให้สำเร็จฤทธิ์ผลด้วยเถิน
ขอให้สำเร็จฤทธิ์ผลด้วยเถิด
โอเคจบ